ทีนี้วันนี้เราก็เลยมีหลักการง่ายๆ วิธีการสังเกตนะคะว่าถ้าจะต้องขับรถลุยน้ำบนพื้นผิวการจราจรที่มันมีน้ำท่วมขังเนี่ยต้องขับยังไงเว้นระยะยังไงให้มันปลอดภัยมากที่สุดนะคะ วิธีการสังเกตก็เรามองไม่เห็นรถของเรานะคะ เพราะว่าเราขับอยู่เราก็ต้องสังเกตรถคันที่อยู่ใกล้ๆเราเนี่ยแหละค่ะ
แต่ดีที่สุดนะครับถ้าหากว่าสามารถตรวจวัดได้นะครับระดับน้ำเนี่ยไม่ควรจะเกินกว่าระดับขอบล้อกระทะด้านบนนะครับหมายถึงกระทะล้อนะครับซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นจุดที่ปลอดภัยถ้าหากว่าสูงกว่าครึ่งล้อน้ำอาจจะทำให้ตัวเครื่องได้รับความเสียหายได้ซึ่งวันนี้ครับเราจะมีระดับ3ระดับสำหรับการขับรถฝ่าลุยน้ำท่วมซึ่งอาจจะทำให้เกิดความเสียหายต่อเครื่องยนต์ต่อตัวรถได้เรียกได้ว่าถ้าหากว่าลุยน้ำไปแล้วไม่คุ้มครับว่ารถอาจจะเสียตามมา
ค่ะ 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 ผลกระทบที่เกิดขึ้นต่างกันนะคะคือถ้าขับรถเป็น 4 wheel สูงๆอย่างคุณเจตเนี่ยสบาย
ครับ
ลุยถึงไหนถึงกันนะคะแต่ว่าถ้าเป็นรถธรรมดาทั่วไปเจอน้ำท่วมขังผิวการจราจรนี่ก็หนักหนาอยู่เหมือนกันนะคะเราไปดูกันหน่อยนะคะเดี๋ยววันนี้เราจำลองให้ดูกันนะคะเรื่องของปัญหาการจราจรบนพื้นผิวถนนที่ถ้าเกิดว่าจู่ๆมันมีฝนตกหนักแล้วก็มีน้ำไหลน้ำท่วมขังรอการระบายเกิดขึ้นเราจะทำกันยังไงดีนะคะเนี่ยค่ะตอนแรกๆขับมาน้ำมันอาจจะยังไม่ท่วมขังเท่าไหร่ขับไปขับมาเอ๊ะทำไมปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นนะคะรถยนต์โดยเฉพาะรถเก๋งที่จะต้องขับรถลุยน้ำท่วมขังบนพื้นผิวการจราจรเนี่ยซึ่งก็มีการแบ่งเรื่องของระดับความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับตัวรถยนต์นะคะมีทั้งหมด3ระดับด้วยกันไปดูระดับแรกกันก่อนเลยนะคะระดับที่1ให้สังเกตนะคะน้ำบนพื้นผิวการจราจรเนี่ยมันจะท่วมสูงขึ้นมาถึงที่บริเวณพื้นของรถยนต์ที่ ระวางขาเนี่ยแหละค่ะแต่ว่ามันยังไม่ถึงระดับของเบาะที่เรานั่งนะคะอันนี้มีโอกาสสร้างความเสียหายให้กับอุปกรณ์แล้วก็ชิ้นส่วนของรถยนต์แล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีเรื่องของระบบเบรกทั้ง4ล้อเรื่องของผ้าเบรกห้องเครื่องยนต์มีคลัตช์คอมแอร์มีสายพานแอร์มีไดสตาร์ทแล้วก็พรมภายในห้องโดยสารด้วยนะคะที่จะได้รับผลกระทบถ้าเกิดว่าน้ำมันท่วมสูงขึ้นมาถึงพื้นรถยนต์ อันนี้ยังเบาๆเบาๆนะคะไปดูระดับที่2กันหน่อยค่ะระดับที่2เนี่ยปริมาณน้ำก็จะสูงขึ้นมาทีนี้ท่วมสูงขึ้นมาถึงเบาะที่เรานั่งเนี่ยค่ะเริ่มอันตรายนะคะมีโอกาสสร้างความเสียหายมากทีเดียวทั้งห้องเครื่องยนต์ของเหลวกล่อง ECU ขั้วสายไฟต่างๆแบตเตอรี่ของรถยนต์เลยค่ะอันนี้สำคัญมากๆนะคะรวมถึงเบาะนั่งที่เรานั่งด้วยแผงนวมประตูสวิตช์แล้วก็ตู้แอร์ด้วยนะคะอันนี้เป็นระดับที่2ที่น้ำเริ่มจะท่วมสูงมากยิ่งขึ้น ไปดูระดับสุดท้ายนะคะระดับที่3อันนี้คือเป็นปริมาณน้ำที่มันท่วมสูงขนาดนี้ค่ะท่วมสูงถึงคอนโซลหน้ารถนะคะหรือถ้าเกิดหนักๆนะคะบางพื้นที่ คืออาจจะเป็นพื้นที่ที่เราเคยนำเสนอกันไปภัยพิบัติธรรมชาติต่างๆนะคะคือเขาท่วมแบบมิดหลังคาเลยก็คือระดับที่เรียกว่าสร้างความเสียหายสูงที่สุดอันนี้มีโอกาสจะสร้างความเสียหายให้กับตัวรถอย่างมากมายเหลือเกินค่ะอุปกรณ์ชิ้นส่วนของรถยนต์ต่างๆนะคะตัวถังสีภายนอกเนี่ยแน่นอนนะคะกระทบแน่นอนทั้งไฟหน้าไฟท้ายห้องเครื่องยนต์น้ำก็ท่วมค่ะอุปกรณ์ต่างๆภายในห้องโดยสารเหมือนกันรวมถึงหน้าปัดเรือนไมล์แล้วก็ขอบยางประตูเรียกว่าระดับนี้ค่ะถ้าท่วมแบบนี้อันนี้หนักหนาที่สุดจริงๆค่ะ
แล้วก็ต้องฟื้นฟูกันอย่างหนักเลยทีเดียวนะครับหลังจากน้ำลดกันไปแล้วหลายคนชินตากับภาพแบบนี้ตอนที่กรุงเทพเจอกับน้ำท่วมใหญ่ช่วงปี 54 นะครับคราวนี้วิธีการนำรถขึ้นมาจากน้ำนะครับหลังจากขึ้นมาแล้วอย่าเพิ่งรีบสตาร์ทรถหรือว่าบิดกุญแจไปที่ on โดยเด็ดขาดอย่าเพิ่งเปิดระบบไฟในรถทุกอย่างนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้ระบบภายในของเครื่องยนต์ได้รับความเสียหายนะครับและอาจจะทำให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจรตามมาได้ดังนั้นอาจจะต้องใช้วิธีการลากขึ้นมาถ้าเป็นรถที่จอดอยู่แบบนี้นะครับถูกน้ำท่วมแช่ขังเป็นเวลานานๆเนี่ยพอยกขึ้นมาก็ควรจะต้องรีบถอดแบตออกทันทีและถ้าหากว่าพบว่ามีน้ำเข้าเครื่องควรจะต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่เพื่อความปลอดภัยที่สุดนะครับระบบไฟของรถเนี่ยถือว่าสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งรถยุโรปด้วยนะครับถ้าหากว่าต้องขับรถลุยน้ำระดับน้ำเนี่ยถ้าหากอยู่แค่ประมาณ 10-20 เซนอันนี้ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัยน้ำท่วมประมาณผิวถนนยังพอฝ่าไปได้แต่ถ้าสูงกว่านั้นอยู่ที่ประมาณ 20-40 เซนถือว่าเสี่ยงแล้วนะครับสำหรับรถเก๋งและถ้าขับรถลุยน้ำในระดับที่สูงขึ้นไปอีก 40-60 เซนติเมตรตรงนี้ถือว่ารถเก๋งควรหลีกเลี่ยงไม่ควรจะขับรถฝ่าเข้าไปแล้วรถกระบะ ยังถือว่าเสี่ยงอยู่นะครับแต่ถ้าหากว่า 60-80 เซนคราวนี้ครับถ้าหากว่าระดับน้ำท่วมอยู่ระดับนี้อย่าตัดสินใจฝ่าเข้าไปเด็ดขาดเพราะว่ามันได้ไม่คุ้มเสียนะฮะ
สังเกตรถของเพื่อนร่วมทางของเรานะคะเพราะว่ารถเรามองไม่เห็นนะคะดูซิว่าน้ำเนี่ยมันท่วมมาถึงสักประมาณคือครึ่งล้อของรถที่ขับอยู่บนถนนเนี่ยก็เริ่มอันตรายแล้วนะคะเลี่ยงได้เลี่ยงค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการขับรถช่วงฤดูฝนแบบนี้ต้องควบคุมความเร็วให้เหมาะสมกับสภาวะบนท้องถนนที่ค่อนข้างจะเปียกด้วยลื่นด้วยนะคะที่สำคัญต้องเว้นระยะห่างจากรถคันหน้าเพื่อให้มีระยะเบรกที่มากขึ้นในกรณีที่จำเป็นจะต้องขับรถลุยน้ำก็ต้องประเมินถึงระดับน้ำด้วยนะคะว่ามันสูงต่ำแค่ไหนยังไงค่ะระดับน้ำที่รถสามารถวิ่งผ่านได้เนี่ยต้องสูงไม่เกินขอบกระทะล้อด้านบนที่สำคัญตอนขับไปนะคะควรที่จะใช้ความเร็วไม่เกิน 60-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ จังหวะที่ขับเนี่ยให้ไปขับชิดกึ่งกลางถนนเพราะว่าจุดนั้นเนี่ยมันจะเป็นจุดที่ปลอดภัยที่สุดนะคะเป็นจุดที่ระดับน้ำ น่าจะมีปริมาณที่แบบต่ำที่สุดนะคะแล้วก็ใช้เกียร์ต่ำในการขับรถด้วยขับช้าๆค่ะป้องกันน้ำทะลักเข้าห้องเครื่องนะคะแล้วก็ปิดแอร์ด้วยนะคะปิดแอร์เปิดกระจกเพราะว่าถ้าเราเปิดแอร์เนี่ยใบพัดในแอร์เนี่ยค่ะมันอาจจะพัดพาน้ำเข้ามาตัวเครื่องได้มากยิ่งขึ้นนะคะก็เขาบอกว่าพอขับพ้นจากพื้นที่น้ำท่วมแล้วเนี่ย ก็ช่วยแบบค่อยๆ แตะเบรกเบาๆเป็นระยะระยะนะคะ จะได้ช่วยให้ผ้าเบรกเนี่ยมันแห้งเร็วขึ้นค่ะ จะได้ปลอดภัยในการเดินทางมากยิ่งขึ้น แล้วหลายคนก็ถามนะคะ ว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่ารถประสบปัญหาน้ำท่วมขังเกิดความเสียหาย เคลมประกันได้ไหม ก็มีการตรวจสอบคือเคลมประกันได้นะคะ แต่ว่าต้องไปตรวจสอบนิดนึงเพราะว่าประกันแต่ละประเภทเนี่ยมันอาจจะครอบคลุมไม่ค่อยเหมือนกันสักเท่าไหร่นะคะ
แต่เรื่องนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าเห็นใจนะครับสำหรับคนที่มีเส้นทางเดียวในการกลับบ้าน
ค่ะ
และปรากฏว่าเส้นทางนั้นน้ำท่วมอีก แล้วก็ไม่รู้ว่าจะสามารถขับฝ่าเข้าไปได้หรือเปล่านะครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชม TNN ช่อง 16 นะคะ อย่าลืมค่ะ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เรามีวิดีโออื่นที่น่าสนใจให้ติดตามรับชมกันอีกเพียบเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดการติดตามรับชมแบบสดๆ ไปพร้อมกันนะคะ เข้ามาติดตามกันได้เลยค่ะ Facebook TNN Live นะคะ นอกจากนี้ยังมีหลายช่องทางให้ติดตามรับชมกันได้ด้วยนะคะ สะดวกและง่ายดายด้วยค่ะ เพียงแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยค่ะ